จักสิเสียบ่เสีย จักสิได้บ่ได้บ่ฮู้จัก
เอ้า
หยังกัน
ถ่ายเอาคนพร้อมตั๊ว
ถ่ายเอายายล่ะ ป๊าด ฮูแหม
ถ่ายผู้ใดสวยๆ เด้อ ผู้ใดผู้ให้จะถ่ายเด้อ
เฮ้ย เจ้าเพิ่มผู้ให้เนาะ มาถ่ายอยู่เนาะ
น่ะ เอาจากถ่ายหลาย สี่ตัวหนึ่ง คุณน้องผู้ใหญ่ผมจังคนสด
เสียเดี๋ยวของหูหัก
ได้โดนแล้วก็
ลำเล่าอันสูบไปสูบไป
เอ้ย หมดแล้ว
แล้วพี่ก็ตัวนั้นนะ
โอ้โห ก็บ่มีนี่ ออกไปนี่
มีแต่ตัวน้ำน้ำ
นี่บ่ยาย เอา สับสับ
อันเมียก็ได้อยู่ บ่มีคนแก่ก็ได้อยู่ เสียจางหัวมันเถอะ เขาสิด่าคอเดียว
แต่ผมก็ฮอกก็เห็นเทื่อแรก
โอ้ย เกิดมาแม่ก็หัวแต่เห็นนี่ล่ะ
ป๊าด แหม
ผู้มันเสียกับพองนี่เด้ ผู้อยากถ่ายจ้อยจ่ายจัน มันหาห้องก็เลิกเลิก ได้หรอ ไม่
กอดไม้ขึ้นมาเลยเด้นี่
คนผู้คนถ่ายกอดไม้
เขาบ่ทันได้อยู่แหม คนลงไปจักหน่อย มันสีแง่ไปลงไปก็มันหมดแล้ว
เป็นโม
แต่ก็สามตัวมัน
ดอกอยากเห็น มันเป็นหยังมันคือจังมีแต่น้ำแต่เดิม
เหี่ยวอ่ะนี่ดิ โอ้ย
กินแห้งหลายยายอวบ
แม่ขึ้นมากกับขี้เกียจก็มี
นั่นละ
จักสิเสียบ่เสีย จักสิได้บ่ได้บ่ฮู้จัก
เอ้า
หยังอันใกล้มากินสิ
หลายสิ
โอ้ย เป็นหยังคือมีแต่ตัวบ่งามแต่ว่า ว่ามันสิบ่
ตัวน้อยแล้วก็เลยมุน
เดี๋ยวมันถอดตัวน้อยน่ะ
เอาโลดว่าแต่มันบ่
น้ำคุบ น้ำคุบ น้ำคุบเลย
บอกมันขึ้นมาเด้
แม่น ขึ้นแล้วก็เลยขาด เอาเฮ้ย
พูดเอาไข่ห่านมาถิ่มนะ ห้างตัว
เก็บมันเจ้าเออมันคนเสีย
นี่เห็นไหม แตก
ใส่ลูกนี่